มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดตรัง เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ระดับปริญญาตรี และหลักสูตรพรีดีกรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะสาขาวิชาที่รับสมัคร คณะนิติศาสตร์ สาขาวิชานิติศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการ คณะรัฐศาสตร์ กลุ่มวิชาเอกบริหารรัฐกิจ คณะสื่อสารมวลชน สาขาวิชานิเทศศาสตร์และสื่อดิจิทัล หลักสูตร พรีดีกรี ใช้วุฒิม สาม หรือเทียบเท่าในการสมัครเรียน สะสมหน่วยกิตไว้เทียบโอนเมื่อจบม หก เรียนต่อจบปริญญาตรีก่อน สมัครด้วยตัวเองที่สาขาวิทยาบริการจังหวัดตรัง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือสมัครที่บูธห้างสิริบันช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ วันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ สอบถามเพิ่มเติม โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ ถึง หกหก ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรัง ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เฟซบุ๊ก ม.รามคำแหงตรัง